สวัสดีค่ะชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะซึ่งชาวราศีตุลนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งไหนเป็นเรื่องที่ดีต่อใจก็น้อมรับไปแต่สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะหรืออาจจะไม่ดูเลยก็ไม่หมอไม่ว่ากล่าวกันนะคะเป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเท่านั้นนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีตุลนั้นนะคะเป็นคนที่มีความเด็ดขาดมีความที่ จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปแล้วก็จะได้รับชัยชนะมาซึ่งปัญหาอุปสรรคที่เป็นอยู่นะคะเป็นคนที่จะเป็นคนที่มีความกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนที่กล้าแก้ปัญหาให้กับตนเองเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมีความมั่นใจมีความมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่จะคว้าชัยชนะแล้วก็จะแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ผ่านพ้นปัญหาไปแล้วก็กลับมาได้ซึ่งชัยชนะสำหรับตนเองนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลบางคนบางท่านนั้นในช่วงจังหวะนี้ก็มีเงินมีทองแล้วเมื่อมีเงินมีทองก็มีคนมาพึ่งพาอาศัยมีขอความช่วยเหลือจากชาวราศีตุลชาวราศีตุลก็คนใจกว้างนะคะเป็นคนที่สงสารคนเมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือก็จะ ช่วยเหลือให้โดยที่ เมื่อตัวเองมีเงินก็จะไม่ รังเกียจหรือเดียดฉันอะไรกับใครบางคนไม่ขี้ตืดนะคะไม่เป็นคนที่มีความใจกว้างที่สงสารเป็นคนที่เป็นคนดีเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นความเที่ยงตรงนะคะสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่ชอบความสวยความงามแล้วก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่เป็นคนชอบความบันเทิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วชาวราศีตุลนั้นนะคะก็ในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะพบรักกับคนรักที่เป็นคู่ชีวิตหรือกำลังที่จะ เป็นความรักที่จะเป็นคน เป็นสามีภรรยากันในอนาคตข้างหน้าเป็นคู่แท้เป็นคู่ที่มาจาก เรื่องของการทำเวรทำกรรมไว้ซึ่งมาพบเจอกันแล้วกลับกลายเป็นความรักที่จะเคียงคู่กันไปในอนาคตข้างหน้าหรือได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นความรักที่จริงจังจริงใจให้กันแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะสำหรับเรื่องของบางสิ่งบางอย่างนั้นมันต้องปิดตาไม่รับรู้มีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตและเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถแก้ไขให้ตัวเองหลุดพ้นจากตรงนี้ได้มันเป็นพันธนาการที่ต้องปิดหูปิดตาหรือ ต้องแบบลักษณะของความที่ไม่สามารถตัดจากปัญหาตรงนี้ได้อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่ไปหลงรักคนมีเจ้าของแต่เมื่อรู้ทั้งที่รู้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ปิดหูปิดตาเพราะว่ารักเขาไปแล้วนะคะรักทั้งที่รู้ว่าเขามีเจ้าของแต่ไม่สามารถตัดใจได้เลยปิดหูปิดตารักไปแบบนั้นนะคะและบางคนบางท่านนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ มันเป็นปัญหาที่มันต้อง คือเป็นลักษณะของการที่รับรู้อยู่ว่าเป็นเรื่องราวที่มันไม่ดีต้องปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะของชาวราศีตุลนะคะเป็นเรื่องราวของการที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่เป็นเรื่องราวที่ไม่ดีที่ผ่านมาบางคนบางท่านนั้นคิดมากนะคะมีเรื่องราวต้องวิตกกังวลมีความเครียดอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องคิดหนักในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างเหมือนที่ว่าบางคนบางท่านนั้นนะคะมีเรื่องราวของการพันธนาการอยู่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถปลดออกไปจากตนเองได้นะคะต้องรอคอยแล้วก็เป็นคนที่คิดมากเครียดมากวิตกกังวลบางคืนก็นอนไม่หลับนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ที่มันมีปัญหาที่มันค้างคาที่มันยังไม่เสร็จสิ้นเรื่องราวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านนั้นก็เป็นความรักที่หมายถึงว่าเป็นความรักที่ยังไม่เติมเต็มนะคะความรักที่มีมานั้นมันไม่เติมเต็มแล้วก็มันไม่คือเบื่อแล้วกับความรักนี้ความรักนี้มันไม่สมใจตัวเองมันไม่ถูกใจตัวเองมันเป็นความเบื่อหน่ายมันเป็นความที่อาจจะอยู่กันยาวนานแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายมันเป็นอะไรที่เบื่อแล้วก็เลยอยากจากไปหาสิ่งใหม่ๆข้างหน้านะคะอยากจะไป ลองหาอะไรข้างหน้าเผื่อจะเจออะไรที่มันดีๆกว่านี้นะคะเบื่อกับสิ่งเก่าๆกับความรักเก่าๆที่มันไม่ดีต่อใจแล้วนะคะเดินไปข้างหน้าด้วยความที่อาจจะไปพบเจอสิ่งที่มันดีกว่านะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ ชาวราศีตุลนั้นต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นคนที่ มีฐานะทางการเงินมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวครอบครัวมีอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีการเงินมีทรัพย์สินมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์มีครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีเงินมีทองเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนั้นก็มีสิ่งที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรไม่งามเป็นเรื่องที่แบบต้องปิดบังที่ต้องซ่อนเร้นไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของงานที่เป็นงานทุจริตหรือเปล่าเป็นงานโลกสีเทาๆหรือเปล่าเป็นเรื่องราวที่การทำงานที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของความรักที่แอบมีการที่แอบซ่อนกิ๊กแอบซ่อนมือที่สามแอบซ่อนชู้หรือแอบซ่อนบ้านที่สองที่สามก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหรือเป็นการแอบซ่อนหรือเป็นการ หนีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามชาวราศีตุลก็จะมีความหวังนะคะความหวังที่ชาวราศีตุลหวังไว้มันก็จะเกิดขึ้นมันก็จะสมหวังแต่ความหวังนี้ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยในการที่จะได้มาซึ่งความหวังซึ่งความสำเร็จของชาวราศีตุลนะคะ The Star เห็นไหมคะดวงดาวมันจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่ มันไม่ดีต่อใจหรือมันเป็นเรื่องราวที่มัน มีพันธนาการอยู่มันจะเป็น ที่ความปลดเปลื้องออกมาหมดเลยหมดความทุกข์หมดโศกหมดทุกข์หมดโศกมันจะเป็นอะไรที่เป็นสัจธรรมของความเป็นจริงมันจะได้รับความสมหวังแต่ความสมหวังนั้นจะต้องรอคอยใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่มีแสงสว่างขึ้นมาที่ปลายอุโมงค์เห็นไหมคะมีความหวังแน่นอนว่าความหวังนี้จะสำเร็จผลแต่ต้องรอคอยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลในอนาคตข้างหน้า ก็จะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความพร้อมในทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานโชคลาภสุขภาพและความรักเห็นไหมคะ ไพ่ The World ขึ้นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้หมุนเวียนไปตามวัฏจักรของชีวิตสิ่งไหนที่ไม่ดีก็มันก็จะหมุนเวียนผ่านไปต่อไปก็จะก่อเกิดเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุลนะคะเรื่องต่างๆที่คุณกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องต่างๆที่คุณมันเข้ามาในชีวิตของคุณมันก็จะหมุนไปแล้วก็เกิดเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นไพ่ The World นี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ใน22ใบไพ่หลักของ Major Arcana เป็นไพ่ที่ดีนะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลมีความสุขกับเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองและปลดผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม่หมอก็ขอสวัสดีค่ะ